สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการฮีลใจธรรมะพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจชีวิตและธรรมะในมุมมองที่ทันสมัยครับ วันนี้ผมจะชวนคุณมาค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่าบุญครับ และผมเชื่อว่าหลังจากฟังตอนนี้จบ คุณจะตระหนักว่าบุญใหญ่ไม่ต้องไปวัดครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าการทำบุญเป็นเรื่องยาก ต้องเดินทางไปวัด ต้องมีเงินทองจำนวนมากเพื่อทำบุญใหญ่ หรือต้องรอโอกาสพิเศษเท่านั้นถึงจะสามารถทำบุญได้ และในบางครั้งเมื่อเราไม่ได้มีโอกาสไปวัด เราก็อาจรู้สึกว่าตัวเองกำลังขาดบุญ ขาดกำลังใจในชีวิตไปใช่ไหมครับ ถ้าคุณเคยมีความรู้สึกเช่นนี้ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับของคำว่าบุญ ที่ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คุณคิดครับ และคุณจะพบว่าบุญที่แท้จริงสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา และที่น่าอัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือ เมื่อคุณเริ่มทำบุญใหญ่ในแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ปัญหาหลายอย่างในชีวิตจะหายไปเองครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันครับว่าบุญใหญ่ที่ไม่ต้องไปวัดนั้นคืออะไรทำไมบุญจึงเป็นเรื่องของเจตนาบริสุทธิ์มากกว่าสถานที่ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะสามารถนำหลักการเหล่านี้ไปสร้างบุญให้เกิดขึ้นได้ทันทีในชีวิตประจำวันได้อย่างไรครับ เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับ เพราะตอนนี้อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อการทำบุญไปตลอดกาลครับ ในส่วนที่แล้วผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่าบุญใหญ่ไม่ต้องไปวัดใช่ไหมครับ และแก่นของเรื่องนี้คือเจตนาที่บริสุทธิ์ครับ ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรายึดติดกับสถานที่ หรือรูปแบบการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียวครับ แต่พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นๆครับคำว่าบุญในภาษาบาลีแปลว่าเครื่องชำระล้างจิตใจครับ หรือสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราสะอาดขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำทานเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมถึงการรักษาศีลและการเจริญภาวนาด้วย ซึ่งในทางธรรมะแบ่งการทำบุญไว้ 3 ระดับ หรือที่เรียกว่าทาน 3 ครับ 1 คือวัตถุทาน คือการให้วัตถุสิ่งของ เช่นการถวายสังฆทาน การบริจาคเงิน การให้อาหารแก่คนยากไร้ ซึ่งเป็นการทำบุญที่เราคุ้นเคยกันดีครับ แต่หัวใจของวัตถุทานที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินหรือความยิ่งใหญ่ของสิ่งของที่ให้ครับ แต่อยู่ที่ใจที่ให้ครับ ถ้าเราให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ได้ทำเพราะอยากอวดใคร ไม่ได้ทำเพราะอยากได้หน้าตา แต่ให้เพราะอยากช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง การให้เพียงเล็กน้อยนั้นก็เป็นบุญใหญ่ได้ครับ ตัวอย่างเช่น การให้ข้าวแก่วัวที่กำลังหิว การซื้ออาหารให้สุนัขจรจัด การบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้ว หรือแม้กระทั่งการแบ่งปันอาหารที่เรามีให้แก่เพื่อนร่วมงานที่ลืมข้าวกล่องมา สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับ คือการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันเกิดขึ้นจากใจที่อยากจะช่วยเหลืออย่างแท้จริงครับ 2 คืออภัยทาน คือการให้อภัยครับ ซึ่งเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้วัตถุทานหลายเท่านะครับ เพราะการให้อภัยนั้นต้องอาศัยการขัดเกลาจิตใจเป็นอย่างมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเราโกรธใครคนหนึ่ง หรือแค้นใครคนหนึ่ง จิตใจของเราก็เหมือนกำลังแบกก้อนหินหนักๆไว้ตลอดเวลาครับ ก้อนหินแห่งความโกรธ ความไม่พอใจ ความคับแค้นใจ มันหนักครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะรู้สึกไม่สบายใจตลอดเวลา แต่เมื่อเราตัดสินใจให้อภัยเขา เราก็เหมือนได้วางก้อนหินนั้นลงครับ และเมื่อเราวางมันลง ความสงบสุขก็จะเข้ามาแทนที่ในใจของเราทันทีครับ การให้อภัยจึงเป็นบุญใหญ่ที่ทำกับตัวเองก่อนครับ 3 คือธรรมทาน คือการให้ธรรมะหรือการให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นครับ ซึ่งถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ เพราะเป็นการให้ปัญญาแก่ผู้อื่นครับ การให้ธรรมะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การเทศสอนนะครับ แต่หมายถึงการให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในทุกๆเรื่องครับ เช่นการสอนเพื่อนร่วมงานที่กำลังมีปัญหาเรื่องงาน การแนะนำแนวทางในการแก้ปัญหาชีวิตให้แก่คนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งการบอกทางให้คนหลงทางในเมืองที่เราคุ้นเคยครับ การให้ปัญญาคือการให้ที่ยั่งยืนที่สุดครับ เพราะมันสามารถช่วยให้ผู้รับสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาชีวิตได้ตลอดไปครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ หลักธรรมที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอีก2คำครับ นั่นคือจาคะและกตัญญูครับ
จาคะคือการสละออก การบริจาค หรือการให้ครับ แต่คำว่าจาคะไม่ได้หมายถึงแค่การให้วัตถุสิ่งของนะครับ แต่หมายถึงการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้รอยยิ้ม การให้คำพูดดีๆ การให้กำลังใจ หรือการให้เวลาและแรงกายเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การที่เราสละความเห็นแก่ตัวลงเล็กน้อยเพื่อคนอื่น เช่น ยอมเสียเวลาส่วนตัวไปช่วยเพื่อนย้ายของ หรือสละที่นั่งบนรถไฟฟ้าให้ผู้สูงอายุ เหล่านี้ก็คือการทำบุญในแบบของจาคะ ที่ช่วยให้ใจของเราเบาสบายครับ กตัญญูคือความรู้คุณครับ ซึ่งเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกอย่างหนึ่งครับ การที่เราแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ หรือครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลท่านในยามแก่ชรา หรือการทำตามคำสอนของท่าน ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ครับ แต่ความกตัญญูไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนนะครับ แต่ยังรวมถึงความกตัญญูต่อแผ่นดิน ต่ออากาศที่เราหายใจ หรือแม้แต่ต้นไม้ที่เราใช้เป็นที่พึ่งพิงด้วยครับ การที่เราตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีนั้นเกิดขึ้นได้ เพราะมีผู้อื่นคอยสนับสนุนอยู่ เราก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน และอยากจะทำสิ่งดีๆเพื่อตอบแทนคืนสู่สังคมครับ ดังนั้นแล้ว แก่นของเรื่องนี้คือ บุญไม่ได้อยู่ที่สถานที่ครับ แต่บุญอยู่ที่เจตนาที่บริสุทธิ์ครับ และอยู่ที่การกระทำที่ไม่ว่าจะทำที่ไหน ก็เป็นบุญได้ทุกที่ทุกเวลาครับ เมื่อเราเข้าใจแก่นของเรื่องนี้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะนำความรู้นี้ไปสู่ภาคปฏิบัติได้อย่างไร ซึ่งเราจะมาดูกันในส่วนต่อไปครับ เมื่อเราเข้าใจถึงแก่นของบุญแล้ว คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนความเข้าใจให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ ด้วยการปฏิบัติอย่างง่ายๆ ที่ท่านผู้ฟังสามารถทำได้ทันทีในชีวิตประจำวันครับ หลักปฏิบัติง่ายๆก็คือ การให้อภัย และการช่วยคนใกล้ตัวครับ คุณอาจจะเคยคิดว่าการให้อภัยเป็นเรื่องยาก แต่ผมอยากให้คุณลองมองว่า การให้อภัยคือการทำบุญกับตัวเองครับ เพราะเมื่อคุณให้อภัยใครคนหนึ่ง คนที่ได้รับความสงบสุขก่อน คือตัวคุณเองครับ คุณจะหลุดพ้นจากความโกรธ ความแค้น และความรู้สึกไม่สบายใจที่คอยกัดกินจิตใจของคุณมาตลอด ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่ที่แท้จริงครับ ลองทำแบบนี้ดูครับ การฝึกให้อภัย เริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เริ่มจากการให้อภัยคนที่ทำเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้คุณไม่พอใจ เช่น คนที่ขับรถปาดหน้า หรือคนที่พูดจาไม่เข้าหู นั่งเงียบๆ แล้วสำรวจใจตัวเอง ลองหาเวลา 5 นาที ก่อนนอนนั่งเงียบแล้วสำรวจดูว่าในวันนี้มีใครที่เรายังไม่ได้ให้อภัยบ้าง แล้วลองกล่าวคำว่า ฉันให้อภัยเธอในใจอย่างช้าๆ ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ทันทีนะครับ การให้อภัยเป็นกระบวนการครับ ไม่ใช่การกดปุ่มแล้วทุกอย่างจะหายไปทันที ขอให้คุณทำด้วยความสม่ำเสมอ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ค่อยๆเกิดขึ้นกับใจของคุณครับ การช่วยคนใกล้ตัว นี่คือบุญที่คุณสามารถทำได้ทุกวันครับ และเป็นบุญที่ให้ผลทันทีครับ ในครอบครัว ลองสังเกตดูว่า วันนี้พ่อแม่หรือคนในครอบครัวของคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นการช่วยยกของ การทำอาหารเย็น หรือแค่การนั่งลงคุยกับท่านอย่างตั้งใจครับ ที่ทำงาน ลองสังเกตเพื่อนร่วมงานของคุณดูครับว่ามีใครกำลังมีปัญหา หรือต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ อาจจะแค่การให้กำลังใจ การซื้อกาแฟมาฝาก หรือการช่วยให้เขาคิดหาทางออกในเรื่องที่เขากำลังสับสนครับ ในสังคม คุณสามารถทำบุญได้แม้กระทั่งในขณะที่คุณเดินทางครับ เช่นการยิ้มให้แก่คนแปลกหน้า การเก็บขยะที่ตกอยู่บนถนน หรือการช่วยคนแก่ข้ามถนนครับ เมื่อเราปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะค้นพบว่า บุญไม่ได้อยู่ที่วัด แต่บุญอยู่ที่การกระทำของเราในทุกๆวันครับ และเมื่อเราทำได้อย่างสม่ำเสมอ ปัญหาหลายอย่างในชีวิตจะหายไปเองครับ ท่านผู้ฟังครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้แล้วว่า บุญใหญ่ที่แท้จริง คือเจตนาบริสุทธิ์ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเรา และการทำบุญไม่จำเป็นต้องไปวัดเสมอไปครับ ผมอยากให้คุณจำข้อคิดสำคัญที่สุดของตอนนี้ไว้ในใจนะครับ ใจดี เท่ากับวัดที่เคลื่อนที่ได้ เพราะเมื่อใจเราดี เมื่อใจเราเต็มไปด้วยเมตตาและพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เมื่อนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็เหมือนกับได้อยู่ในวัด และสามารถสร้างบุญได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ขอให้ทุกท่านมีความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นการเดินทางของการสร้างบุญด้วยตัวเองนะครับ หากตอนนี้คุณได้รับคุณค่าและแรงบันดาลใจจากตอนนี้ ฝากกดติดตามรายการของเราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางค้นหาความหมายของชีวิตไปด้วยกันในตอนต่อไปครับ